สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเจอครัวคุณเอ๋นะครับแต่ครัวคุณเอ๋วันนี้มาย้ายมาที่โรงพยาบาลถลางหลังโรงพยาบาลนะครับ
พี่
วันนี้จะมาแกงส้มปลาแซลมอนนะครับ อ่าใส่หน่อไม้ก็เลยต้องมาแกงหลัง โรงพยาบาลนะครับ ก่อนอื่นเรามาตั้งน้ำแกงให้เดือดนะครับ
เล่นบรรยากาศแกงส้มนะอู้นอนนี่
บรรยากาศนะครับ
ถูกตัวเอีย นี่มันคุดตึงกับมันนอนนะพี่
ใช่ บรรยากาศนะครับทำกับข้าว
ใต้ม่านกันเลย ใต้ม่านด้วย
<laughs> ธรรมชาติสุดๆครับ นะคะนี่เราจะแกงส้มใส่หน่อไม้นะครับอืมน้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับนี่ก็ปลาแซลมอนเรานะครับ
ไปก็ไปกันตั้ง
มือล้างนะครับน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่หัวปลาแซลมอนลงไปเลย
อืม
อืม กินได้ไหม เออ เราใส่ปลาลงไปแล้วเราไม่ต้องคนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมันจะคาวนะ อืมอันละคาว
ยังคนแล้ว
เราเตรียม กิน
ไม่เอาไม่จิ้ม
เราจะชิมรสชาติ เรามาชิมรสชาติเรามาชิมรสชาติกันนะครับ
อือหื
อืมอร่อย
อ
แล้วนะครับก็ใส่หน่อไม้ลงไปเลย บุ้ม
ตั้งเป็นคน
อืม สต็อปสต็อปนะ
อ้วนก่อน อืม
อืม
ไอเทมเด็ดนะคะ คือหน่อไม้
อืม ท้ายสุดนะครับก็บีบน้ำมะนาวลงไปนิดนึง
เพิ่มความหอมนะคะ
สัก สักประมาณสักสองลูกนะครับ
บรรยากาศดีใช่ไหม
อืม กินได้แล้ว เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับมาดูแกงของเรานะครับนี่เราก็ปิดแก๊สได้เลย
เมนา
ปิดแก๊สได้เลยนะครับเพื่อนๆ หอมฟุ้งหอมฟุ้งทั่วโรงพยาบาลนะครับ
หัวได้กินแต่หน่อไม้แล้วตอนนี้
อ่าโอเค เสร็จเรียบร้อยครับ